อิติอรหังทิพพจักขุ วิโสทายิ อิติอรหัง ทิพพจักขุวิโสทายิ วันนี้เราจะมาดูดวงชาวราศีกุม กับชาวลัคนากุมประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2567 คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึงวันที่ 15 มีนาคมของทุกปี ใช้ดูได้ทั้งราศีกุมกับชาวลัคนากุม ท่านใดที่อยากจะดูดวง ประจำ เดือนมกรา2567 ให้กดเข้าไปดูที่ใต้คลิปหรือไปที่หน้าเพลย์ลิสต์ ดวง 12 ราศีในเดือนมกราคม 2567 เนี่ย ให้เข้าไปดูที่หน้าช่องหมอดู YouTube ออนมณีจันทร์ คำค้นออนมณีจันทร์นะคะ คำค้นออนมณีจันทร์ ท่านที่เพิ่งเข้ามาดูดวงเป็น ครั้งแรก ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์แทนค่าครูด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ เราก็จะเป็นการดูดวงทั่วไปของชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมนะคะ ก็จะเป็นการดูไพ่แบบหัวตั้งแล้วก็หัวกลับ มันเหมือนจะเป็นอะไรที่จะได้เงินจากทางต่างชาติด้วยนะ ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุม มีความรู้สึกว่า ศัตรูจะมาง้อขอคืนดีด้วยอ่ะ คู่แข่งในสายงาน คู่แข่งในสายงานศัตรูของท่านเนี่ย อาจจะชวนคุณน่ะไปกินข้าว แต่คุณน่ะมีอารมณ์แบบหงุดหงิดคับแค้นใจอะไรสักอย่างที่ว่า ไม่มีคนเข้าใจคุณแล้วคุณก็เลยแบบเหมือนท้อแท้อะ แต่คุณยังถือว่าคุณโชคดีนะที่ว่า คุณมีจิตใจที่สงบเยือกเย็นมากขึ้น ใจเย็นขึ้นน่ะแล้วก็ ในเดือนกุมภาพันธ์2567เนี่ย คุณจะได้เดินทางกลับไปเยี่ยมบ้านเกิดเมืองนอน เดินทางกลับไปเยี่ยม ครอบครัว เป็นช่วงที่คุณทำงานหนัก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย สภาพจิตของคุณน่ะแย่มาก สุขภาพร่างกายของคุณก็อ่อนแอ บอกได้เลยว่าคุณน่ะชอกช้ำมากในเรื่องความรัก เผลอๆคนที่มาจีบคุณก็เป็นคนที่ เป็นเกย์ เป็นกะเทย เป็นทอมอะไรแบบเนี้ย เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณเหนื่อยกับเรื่องความรักนะ ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมอะในช่วงที่ผ่านมา เหมือนคุณเหนื่อยกับเรื่องของความรัก คลิปนี้ก็จะเป็นของท่านที่เกิดตั้งแต่วันที่ 16 กุมภาพันธ์จนถึง 15 มีนาคม ใช้ดูได้ทั้งลัคนากุมกับราศีกุมนะคะ ใช้ได้ เหมือนช่วงที่ผ่านมาเนี่ยคุณอะว้าวุ่น เดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามอ่ะ ช่วงที่ผ่านมาคุณเดือดร้อนเพราะเพศตรงข้าม เหมือนคุณน่ะต้องไปอุปถัมภ์ ตัวคุณเนี่ยต้องไปอุปถัมภ์คนที่มีปัญหาทางด้านการเงิน ฐานะยากจน เขาเรียกว่าเตี้ยอุ้มค่อม เขาเรียกเตี้ยอุ้มค่อม พอคุณอยู่ในสภาวะเตี้ยอุ้มค่อมเนี่ย มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึก จากที่ว่าคุณเหนื่อยอยู่แล้วก็เลยเป็นเหนื่อยมากขึ้นน่ะ คุณเคยเห็นคนจนๆที่เลี้ยงแมว 20-30 ตัวไหมล่ะ มันเป็นแบบนั้นน่ะ ความรู้สึกของคุณก็คือเหมือนแบบ เตี้ย อุ้มค่อม แถมแบกไก่ เหมือนคุณอะรู้สึกว่าตัวเองเหนื่อยกับภาระหลายๆอย่างอะ ซึ่งมันใกล้ถึงจุดที่ว่าคุณอะ แย่แล้ว ความปรารถนาในใจลึกๆของคุณคือคุณอยากได้เงินแหละ ทุกวันนี้คุณอะมีปัญหาทางด้านการเงินหนักมาก คุณหมุนเงินไม่ทันน่ะ คุณเป็นคนรักครอบครัวนะ แต่ตอนนี้บอกเลยว่าคุณอะ นอนตีนก่ายหน้าผาก แล้วคุณก็มีปัญหาเรื่องการเงินหนักมาก การเงินของคุณไม่มั่นคง คุณมีปัญหาทางด้านการเงิน แล้วคุณก็ไม่รู้ว่าเนี่ยมันจะต้องแก้ปัญหายังไง แต่ไพ่มันกลับขึ้นนะว่าจะมีชาวราศีกุมหลายคนน่ะ ที่ว่าได้เงินจากธุรกิจที่เกี่ยวข้องกับ ต่างประเทศ บางท่านเนี่ยมีเกณฑ์จะได้เดินทางไปทะเล ได้เดินทางไปทะเล ได้เดินทางไปเกาะนะ ทางด้าน การงานของคุณเนี่ย ช่วงที่ผ่านมาเลยเนี่ย คุณอาจจะต้องทำงานที่เกี่ยวกับงานด้านบริการ แอร์โฮสเตส พนักงานขาย พนักงานเสิร์ฟ ครูพี่เลี้ยง ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงที่ไม่สู้ดี สำหรับท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาเนี่ย ผลการเรียนของคุณเนี่ยตกต่ำ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณโดนทรยศหักหลังถูกใส่ร้ายป้ายสี ผู้คนรอบข้างพึ่งพาอะไรไม่ได้ ถูกทรยศหลอกลวงสภาพจิตใจของคุณน่ะ สภาพจิตใจของคุณเนี่ย บอบช้ำ กดดันและสับสน คุณรู้สึกว่าที่ผ่านมาเนี่ย คุณ ตัดสินใจทำอะไรแบบ ไร้ความคิด เป็นการทำโดยที่แบบ ปราศจากความยับยั้งชั่งใจ ทำให้เกิดผลผิดพลาดตามมา หรือคุณทำอะไรตามใจตัวเองอะ เหมือนทำตามอารมณ์ ไม่ได้ทำโดยใช้สมองคิด ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณมีปัญหาหนักมาก แต่ถือว่าคุณโชคดีนะ คุณมีปัญหาเรื่องงาน ช่วงที่ผ่านมา คุณมีปัญหาเรื่องหนี้สิน คุณมีปัญหาเรื่องงาน แต่ถือว่าคุณยังโชคดีตรงที่ว่า คุณยังได้รับความช่วยเหลือ จากพ่อแม่ คุณยังสามารถพึ่งพาพ่อแม่ได้อยู่ สิ่งนี้มันก็ยังทำให้คุณเนี่ย มีความสุขขึ้น ตรงที่ว่าอย่างน้อยอ่ะ ถึงคุณจะทำธุรกิจแล้วเจ๊งอ่ะ แต่อย่างน้อยพ่อแม่คุณก็ยังรวย คล้ายๆกับว่าเหมือนคุณแบบลูกคนมีตังค์ คือใจคุณอะตอนนี้มันย่ำแย่มาก ช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณ มีความรักเข้ามาในหัวใจคุณอะหลายๆครั้งเลย ไม่ใช่แค่ศัตรูอยากจะคืนดีอะคุณอะ ศัตรูก็อยากจะคืนดีอะคุณ แฟนเก่าก็อยากจะคืนดีอะคุณ คุณอะมีปัญหาเรื่องเงิน ไม่ใช่ว่าไพ่ใบนี้มันไม่ดีนะ จริงๆไพ่ใบนี้มันดี แต่ว่ามันเป็นไพ่หัวคว่ำ มันเป็นไพ่ reverse ถ้าหนึ่งเหรียญ reverse เนี่ยมันไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ เหมือนกับว่าถ้าคุณอยากจะได้เงินเนี่ยก็คือต้องเหนื่อย มันไม่ใช่ได้เงินมาโดยง่าย คือคุณเคยได้ยินไหมว่า คือบางคนน่ะเล่นลอตเตอรี่แค่ใบเดียวอะ แต่ก็ดันถูกรางวัลที่หนึ่งประมาณนั้น เหมือนกับว่าในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย คุณตัดสินใจผิดพลาด มีการเริ่มต้นที่ผิด การเริ่มต้นก็ผิด ตัดสินใจก็ผิด ทำให้ขาดทุนเจ๊ง เริ่มต้นผิดก็คือว่า ไม่ดูฤกษ์ การแต่งงานก็ต้องดูฤกษ์นะ การทำธุรกิจก็ต้องดูฤกษ์ ทีเนี้ยคุณอะรู้สึกว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตัวเองอะ คุณถูกหลอกใช้ให้เป็นเครื่องมือในการหาผลประโยชน์ คุณถูกคนอื่นอะหลอกใช้ เจ้านายใช้งานหนัก ได้เงินเดือน 20,000 แต่คุณทำงานจนไม่สบาย หรือไม่คุณก็ตัดสินใจ แต่งงานกับคนที่ตัวเองไม่ได้รัก แล้วก็มารู้สึกผิดทีหลัง สิ่งที่คุณตัดสินใจอ่ะมันผิดพลาด ในอดีตที่ผ่านมาเหมือนคุณอ่ะตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องความรัก คุณตัดสินใจแต่งงานกับผู้หญิงที่ตัวเองไม่ได้รักเพื่อประชด คนที่ตัวเอง รัก แต่คุณได้รับความช่วยเหลือจากคนอื่นโดยไม่คาดคิดนะ เหมือนจะเป็นผู้ชายหมดเลย คนที่เนี่ย ลาภะเนี่ย คนที่เป็นโชคเป็นลาภ คนที่มาอุปถัมภ์ คนที่เอาสิ่งดีๆมาให้คุณเนี่ยเป็นผู้ชายทั้งนั้นเลย ถ้าหากคุณเป็นสตรีเนี่ยก็คือคุณอะมหาเสน่ห์ ถ้าหากคุณเป็นผู้ชายก็คือว่าคุณดวงดีนะ ที่ว่ามีผู้ชายวัยกลางคน ผู้ชายรุ่นเดียวกับคุณ เข้ามาช่วยเหลือคุณทางด้านการงาน คุณถือว่าคุณดวงดีที่ว่าได้เจอคนที่มีวิชาการความรู้ คนที่มีความสามารถทางด้านศิลปะ งานทางด้านออกแบบถ่ายภาพ คุณได้รับความช่วยเหลือจากคนดีมีศีลธรรม สิ่งนี้มันทำให้คุณเนี่ย สามารถพัฒนาต่อยอดได้ เหมือนเขาอาจจะสอนคุณตำน้ำพริก สอนคุณทำการตลาด คุณเป็นคนที่ชอบใช้ชีวิตในชนบท หรือไม่คุณก็ชอบหนีจากสังคมที่วุ่นวายไปอยู่ตามป่าตามเขาไปเที่ยวเล่น อยู่ตามธรรมชาติ คนที่ช่วยเหลือคุณเนี่ยก็เป็นนักธุรกิจที่ทำธุรกิจเป็นนักเล่นหุ้น เป็นนักการตลาด ถือว่าคุณโชคดีตรงที่ว่ามีผู้หลักผู้ใหญ่เมตตาคุณน่ะ แต่ในสายตาของ ในสายตาของคนทั่วไปเนี่ย เหมือนเขาก็นินทาว่าร้ายคุณนะ เหมือนเขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่ดูน่ากลัวคบยาก เป็นคนหยิ่ง เป็นคนที่ดูไม่ค่อยน่าเชื่อถือเท่าไหร่ เป็นคนที่ ไม่รู้จักระมัดระวัง เป็นคนที่แบบขี้งกอะไรประมาณเนี้ย หรืออาจจะแอบ เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนที่แบบเหมือนอาจจะแอบทำอะไรผิดกฎหมายก็ได้ แต่จริงๆช่วงที่ผ่านมาเนี่ย คุณเจอกับสถานการณ์ที่ สร้างบาดแผลในใจให้คุณมากอ่ะ มันก็คือความกดดัน ความเจ็บปวด ความบีบคั้น เพื่อนฝูงเขาก็มองว่าคุณน่ะ เกิดในตระกูลที่ร่ำรวย เป็นคนรวย หรือไม่เขาก็มองว่าคุณน่ะ มีวัยเด็กที่ดี พ่อแม่ดี นู่นนี่นั่นน่ะ แต่เขาไม่ได้มองเห็นหลายๆอย่างอะว่า ทุกวันนี้คุณไม่ค่อยมีความสุขอะ เมื่อก่อนน่ะ คุณเป็นคนที่สนุกสนานร่าเริง แต่ทุกวันนี้ คุณเป็นคนไม่มีมนุษยสัมพันธ์ ห่างเหินจากเพื่อนฝูงทุกๆคน คุณไม่คบใครเลยอะ เพราะว่าคุณน่ะ ถูกคนทรยศ ที่ผ่านมาคุณทำคุณคนไม่ขึ้น ถูกเอาเปรียบ ที่ผ่านมาเนี่ย คุณทำคุณคนไม่ขึ้นเลย อันนี้เหมือนแบบ เอาเปรียบอะ ถ้าคุณรวย ถ้าสมมุติคุณเป็นคนรวย เขาก็ยืมเงินคุณ หลอกเงินคุณ โกหก ปอกลอกเงินคุณ ถ้าคุณรวยเขาก็หลอกเงินคุณ แต่ถ้าคุณทำงานเก่ง เขาก็หลอกใช้งานคุณ มันก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึก มีอาการแบบจิตเภทอะ เหมือนเป็นโรคที่แบบไม่ไว้วางใจใคร มนุษยสัมพันธ์ไม่ดี ชอบอยู่โดดเดี่ยวห่างเหินเพื่อนฝูง เพราะว่าคุณทำคุณคนไม่ขึ้น คุณมีความเครียดสะสมจนทำให้คุณเนี่ยไม่สบายบ่อย สุขภาพร่างกายอ่อนแอ คุณมีความคิดน่ะ อยากจะย้ายไปทำงานต่างประเทศ และที่ผ่านมาคุณรู้สึกว่าตัวเองอะอาภัพเรื่องคู่ มันไม่ใช่ว่าคุณเป็นคนที่ไม่หล่อนะ จริงๆอะคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์และหน้าตาดี คุณเป็นคนหน้าตาดีแล้วคุณเป็นคนมีเสน่ห์ แต่คุณมักอาภัพเรื่องคู่ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกเบื่อ อยากจะย้ายไปทำงานต่างประเทศ หรือไม่ก็หาแฟนต่างชาติไปเลย ช่วงนี้คุณอะพยายามที่จะซ่อมแซมจิตใจของตัวเองที่มันพังทลายให้มันดีขึ้น คนอายุน้อยกว่าทำให้คุณ เดือดร้อน แล้วที่ผ่านมาเนี่ยคุณก็เดือดร้อนเพราะเพศตรงข้ามเนี่ย เพศตรงข้ามทำให้เดือดร้อน และคุณเองก็มีความทุกข์มาก คุณนอนฝันร้ายบ่อยนะ ตกกลางคืนคุณนอนไม่หลับ คุณเป็นคนหน้าตาดีนะ แต่ตอนนี้คุณก็โทรมอาจจะ โทรมอาจจะแบบ แก่ลง แก่ลงก็เลยดูโทรมหรือไม่ก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัว เหมือนคุณมีอาการแบบซึมเศร้าด้วย เหมือนคุณอะถูกคนที่ไว้ใจอะหลอกอะเยอะ แต่เหมือนกับมันเป็นความโชคดีอย่างหนึ่งอะที่ว่าเหมือนแถวเนี้ย คือคุณยังมีคนที่ให้การอุปถัมภ์อยู่ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวราศีกุมกับชาวลัคนากุมโชคดีค่ะ ก็ ท่านที่เพิ่งเข้ามาครั้งแรก ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์แทนค่าครูด้วย สวัสดีปีใหม่ 2567 2024 โชคดีค่ะ